ถ้าหมามันเห่าดังๆอยู่หลังบ้าน
อืม
ให้เอาไฟฉายพ่อน่ะ
อืม
ส่องไฟไปเบิ่งอยู่หลังบ้านแหน่เด้อ
อ่าฮะ
เผื่อมีคนเข้ามา เพราะว่ามันมีขี้ขโมยเริ่มลักของคนแล้ว
บ้านเฮาบ่
บ้านเฮาเนี่ยของหายไปหลายคนแล้วเด้อไปมาเอา
โอเค ก็ตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับทุกคนพ่อแม่ผมไม่อยู่นะครับต้องไปนอนร้านแต่ว่าตอนนี้ก็เวลาจะสี่ทุ่มแล้วนั่นเองนะ นี่นะครับถ้ากลางคืนมันก็ค่อนข้างอันตรายด้วยนะครับ เราเป็นที่เฝ้าบ้านแล้วก็ส่งคนใหม่ นี่นะผมอาจจะต้อง ก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าแถวบ้านมีขโมยที่จริงผมว่าพ่อผมไม่น่าพูดนะเอาตรงเพราะว่าเผื่อเขาดักฟังอยู่แล้วเขาจะมาฆ่าผมจริงมันก็น่ากลัวอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมพูดดังไม่ได้เลยเพราะว่า รอบข้างก็เป็นบ้านของคนอื่นนะครับ ปิดไฟแล้วก็ ขึ้นบ้านดีกว่าเอาไม่มีไฟฉายลืมเอาไฟฉายมาเลย เอาละ ได้เวลานอนแล้วนะครับผมปิดไฟกัน โอเค เอาละเอาละฉันจะนอนแล้ว ดับไฟ ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็นอนหลับอยู่ดี อะไรวะนะ